สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับคุณครูน้ำฝน ยามกระโทก โรงเรียนหาดอมราอักษรลักษณ์วิทยาค่ะสำหรับวิชานี้คือวิชาเทคโนโลยีหนึ่งรหัสวิชาวสองหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งค่ะสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะค่ะหลังจากที่เราเรียนรู้กันไปแล้วเนาะสำหรับหน่วยที่สองการออกแบบและการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นเราเรียนกันไปแล้วนะคะว่าภาษาคอมพิวเตอร์นั้นมีหลากหลายภาษาในเบื้องต้นเรารู้จักภาษา Scratch ไปเรียบร้อยแล้วภาษา Scratch คืออะไรการนำจิ๊กซอว์มาต่อต่อต่อกันใช่ไหมคะโปรแกรมแมวเรารู้จักส่วนประกอบหน้าจอไปแล้วใช่ไหมคะแล้วได้ทดลองเอาแมวเอาหมามาคุยกันฮัลโหลสวัสดีนะคะสำหรับหน่วยนี้คือหน่วยการเรียนรู้ที่สามค่ะการจัดการข้อมูลสารสนเทศสื่อประกอบการเรียนการสอนนี้นะคะเป็นของบริษัทสำนักพิมพ์อักษรเจริญทัศน์นะคะค่ะสำหรับหน่วยที่สามนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้นะคะเขาบอกว่าเขาบอกว่านะคะตัวชี้วัดเขาบอกไว้ว่ารวบรวมข้อมูลปฐมภูมิประมวลผลประเมินผลนำเสนอข้อมูลและสารสนเทศได้ตรงตามวัตถุประสงค์การใช้ซอฟต์แวร์บนอินเทอร์เน็ตที่หลากหลายนั่นเองนะคะค่ะเบื้องต้นเลยเรามาดูคำแรกข้อมูลข้อมูลข้อมูลนะคะข้อมูลตัวนี้เขียนตัวใหญ่ว่าข้อมูลนะคะข้อมูลคืออะไรคือข้อเท็จจริงหรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆมากมายนะคะการเก็บรวบรวมข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ประโยชน์ภายหลังได้นะคะเขาบอกว่าข้อมูลเนี่ยอาจจะมาในรูปแบบของข้อความอาจจะมาในรูปแบบของรูปภาพใช่ไหมคะอาจจะมาในรูปแบบของเสียงโดยมาจากคนสัตว์สิ่งของต่างๆนะคะที่เกิดจากการสัมภาษณ์สังเกตการจดบันทึกนั่นเองนะคะข้อมูลเขาบอกว่าแบ่งออกเป็นสองประเภทสองลักษณะหนึ่งเลยหนึ่งนะคะคืออะไรหนึ่งคือข้อมูลปฐมภูมิ ข้อมูลปฐมภูมินะคะ ก็คือข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาจากแหล่งข้อมูล โดยตรง นะคะ สามารถเก็บได้โดยทำอะไรคะ สังเกต การ สัมภาษณ์ การ ทดลอง นะคะ สอง ข้อมูลทุติยภูมิ นะคะ ข้อมูลทุติยภูมิเขาบอกว่า ข้อมูลที่ได้จากแหล่งรวบรวม ข้อมูลไว้แล้ว โดยมีผู้ใดผู้หนึ่ง นะคะ ได้ทำการเก็บรวบรวม อย่างเช่น อ่ะ ครูยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ มีผอ.ท่านหนึ่งต้องการ จะถามสอบถามจำนวนนักเรียนของโรงเรียนหาดอมรานะคะ แต่ผอ.เนี่ยมีอยู่สองวิธีการ คือหนึ่ง ผอ.เดินเข้าไปเลย อ่ะ เดินมาจากหน้าโรงเรียนเนาะ ก็เป็นอาคารสี่ อ่า ชั้นสี่ นักเรียนอาคารสี่ ห้องนี้ห้องอะไรลูก หกทับหนึ่ง มียี่สิบคน อ่ะ โจทย์ หกทับสอง ยี่สิบคน โจทย์ เก็บมาเรื่อยๆ จนมาสิ้นสุดที่อาคารสาม ชั้นสาม นะคะ ก็ได้มาทั้งหมด โอ้โห หลายรายการเลย แล้วผอ.ท่านก็มานั่งบวกลบ คูณหารไปเรื่อยๆ นะคะ ในระหว่างวิธีการที่สอง ท่านผอ.เดินมาเลยค่ะ มาที่ห้องวิชาการ ห้องวิชาการนะคะ ก็มาสอบถามเลยว่า เออ โรงเรียนเนี้ยมีนักเรียนจำนวนกี่คน ผอ.ได้ข้อมูลมา หนึ่งพันสองร้อย คน มีชายกี่คน หญิงกี่คน แบบนี้ แสดงว่า วิธีการสองวิธีการต่างกัน นะคะ แสดงว่าวิธีการที่หนึ่ง ข้อมูลปฐมภูมิคือท่านผอ.เดินเก็บข้อมูลโดยตรง ถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าท่านผอ.มาที่ห้องวิชาการเลย แสดงว่าเก็บข้อมูลแบบ ทุติยภูมินะคะ จำได้แล้วนะคะ ข้อมูลแบ่งเป็นปฐมภูมิและทุติยภูมินะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ ระบบสารสนเทศ Information System หรือ ไอ เอส นะคะ ไอ เอส นะคะ อ่ะ เป็นระบบที่สามารถจัดการข้อมูลตั้งแต่การรวบรวม ตรวจสอบ ประมวลผล รวมถึงการดูแลรักษาข้อมูล เพื่อให้ได้สารสนเทศที่ถูกต้องและทันต่อการ ความต้องการของผู้ใช้นะคะ ซึ่งเราจะแบ่งเป็น ห้า องค์ประกอบดังนี้ หนึ่งเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์ก็คืออุปกรณ์ที่ทำอะไรคะลูก ที่จับต้องได้ อย่างเช่น คอมพิวเตอร์ คีย์บอร์ด เมาส์ โทรศัพท์มือถือของนักเรียนนะคะ ลำโพงจับต้องได้หมดเลยนะคะ สอง คือซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ตัวนี้คืออะไรคะลูก ซอฟต์แวร์คือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ สิ่งที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ อย่างเช่น อย่างเช่น ระบบ Windows สิบ อ่า ระบบ iOS ระบบ Android อย่างเงี้ยค่ะ โปรแกรม Microsoft Word Facebook Line ที่นักเรียนใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะ เรียกว่าซอฟต์แวร์ ต่อไปค่ะ สาม บุคลากร Peopleware นะคะ บุคลากรคือใครนะคะ บุคลากรคือผู้ที่เกี่ยวข้องกับสารสนเทศนั่นเองนะคะ ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ อ่า เกี่ยวกับการกรอกข้อมูลเหล่านี้นะคะ ผู้ บุคลากรเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มีความซื่อตรง ให้ข้อมูลในคอมพิวเตอร์ที่ถูกต้องและชัดเจนนะคะ ต่อไป สี่ ข้อมูลเราเรียนไปแล้วนะคะ ข้อมูลคืออะไร คือสิ่งที่รวบรวมเข้ามาใช่ไหมคะ ห้า คืออะไรคะ กระบวนการ ขั้นตอนหรือกระบวนการ อย่างเช่น วิชาโปรแกรมสำเร็จรูปในสำนักงานหนึ่งใช่ไหมคะ นักเรียนเรียนโปรแกรม Microsoft Word Microsoft Word ใช่ไหม ไอ้ Microsoft Word ไอ้เจ้า Microsoft Word เนี่ย ก็ต้องมีกระบวนการใช้งานต่างๆ อ่ะครูยกตัวอย่างเช่น การบันทึกไฟล์ เราต้องไปที่อะไร หนึ่ง ไฟล์ สอง บันทึกเป็น สาม เรียกดู สี่ ไปที่ไหนคะ ไดดี ห้า โฟลเดอร์ตัวเอง หก ตั้งชื่อ และ เจ็ด กดบันทึก ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ คือขั้นตอนกระบวนการที่จะต้องมีในระบบสารสนเทศนั่นเองอ่ะ ต่อไปค่ะ การจัดการข้อมูลและสารสนเทศนะคะ การจัดการข้อมูลและสารสนเทศจะประกอบไปด้วยขั้นตอนหลักการทำงานหลายส่วน ให้เป็นตามวัฏจักรการประมวลผลสารสนเทศนะคะ โดยแบ่งเป็นนะคะ หนึ่งเลย การนำเข้า การนำเข้าหรือ input การนำเข้าหรือ input ก็คือนักเรียนก็เป็นขั้นตอนการรวบรวมข้อมูล เตรียมข้อมูลใช่ไหมคะ ตรวจสอบว่าถูกต้องหรือไม่นะคะ นำมาเข้าโดยผ่าน ผ่านอะไรบ้าง ผ่านแป้นพิมพ์ ผ่านเมาส์ ผ่านอะไรอีก อ่า ในรูปแบบเสียงก็จะผ่านไมค์ใช่ไหมคะ อ่ะ นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาที่กระบวนการประมวลผล อันนี้คือสองนะคะ สองนี่ก็คือ อ่า เป็นขั้นตอนการดำเนินการต่างๆ เพื่อให้ข้อมูลให้มีผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพ มีความหมาย มีประโยชน์ต่อการใช้งานนะคะ หลังจากนั้นเครื่องก็จะทำอะไร เก็บรักษาข้อมูลโดยผ่าน แรม รอม ฮาร์ดดิสก์ อะไรพวกนี้ค่ะ เก็บข้อมูลเสร็จปุ๊บ ทำยังไง มันก็จะส่งมาที่การแสดงผลนั่นเอง การแสดงผลก็คือผ่านทางหน้าจอใช่ไหมคะ ถ้าเป็นในรูปแบบของเสียง เสียงนะคะ ก็จะผ่านมาในลักษณะของลำโพง ถ้าเป็นออกมาในกระดาษ นักเรียนก็แสดงผลโดยการผ่านอะไรคะ output เนี่ย เครื่องปริ้นกระดาษนั่นเอง อ่ะ เรามาต่อนะคะ การประมวลผลข้อมูลให้เป็นสารสนเทศนะคะ ก็คือการกระทำของเครื่องคอมพิวเตอร์กับข้อมูล อ่ะ อย่างเช่น ครูน้ำฝนนะคะ เก็บข้อมูลนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง นักเรียนชั้นมหนึ่งเนี่ย ตั้งแต่คนที่มาสมัครตั้งแต่คนที่หนึ่งไปจนถึงคนสุดท้ายและเก็บตกนักเรียนชั้นมหนึ่งทั้งหมดนะคะ อันนี้คือข้อมูลเข้า คือข้อมูลเข้านะคะ ก็คือรวบรวมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผลสอบทะเบียนบ้านเลขที่บัตรประชาชนที่อยู่อ่านรวมมาหมดแล้วนะคะ หลังจากนั้นครูก็นำมาเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ ประมวลผลโดยการเรียงข้อมูล และจัดกลุ่มข้อมูล ก็คือครูก็แบ่งออกเป็น หนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสอง หนึ่งทับสาม จนถึง หนึ่งทับแปด มาเรื่อยๆ จนถึง หนึ่งทับแปด นะคะ หลังจากนั้นครูก็ทำอะไร ข้อมูลออก output เนี่ย ก็คือการจัดทำรายงาน ใช่ไหมคะ กราฟแสดงผล อย่างเช่น หนึ่งทับหนึ่ง มี ยี่สิบห้า คน จนหนึ่ง จนมาถึง หนึ่งทับแปด มี ยี่สิบสาม คน ครูก็ทำเป็นกราฟออกมานะคะ ว่านักเรียนชั้นมหนึ่งเนี่ย มีทั้งหมดเท่าไหร่ แค่นี้เองนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะ ซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์เราเคยคุยกันไปแล้วใช่ไหมลูก ซอฟต์แวร์นะคะ ซอฟต์แวร์คือชุดคำสั่งหรือโปรแกรมที่สั่งให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงาน หรือสั่งให้ฮาร์ดแวร์มันทำงานนั่นเอง เราสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท เราแบ่งออกได้เป็นสองประเภทนะคะ คือ หนึ่งเลย ซอฟต์แวร์ระบบ ซอฟต์แวร์ระบบนะคะ คือซอฟต์แวร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อบริหารจัดการระบบ เราก็ยังแตกออกมาเป็นสามประเภทอีกนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง ระบบปฏิบัติการ ระบบปฏิบัติการคืออะไรนะคะ ก็คือระบบที่เอาไว้ควบคุมภายในคอมพิวเตอร์ อย่างเช่น Windows สิบ Windows แปด Windows เจ็ด ที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ iOS Android พวกนี้นะคะ Linux สำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ อันนี้คือระบบปฏิบัติการที่มากับเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ สอง โปรแกรมอรรถประโยชน์ ก็คือโปรแกรมที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานในคอมพิวเตอร์นั่นเอง หนึ่งจุดสาม ตัวแปลภาษานะคะ ก็คือโปรแกรมที่ทำหน้าที่ในการแปลภาษาที่ไม่ใช่ภาษาคอมพิวเตอร์ อย่างเช่น นักเรียนพิมพ์คำว่ากอากาลงไป กอากา ไอคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่รู้จักนะคะนักเรียน ว่ากอไก่มีลักษณะเป็นแบบอย่างไร เขาก็ต้องเอาไปแปลงว่าสมมุติว่ากอไก่มีรหัสเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง แบบนี้ค่ะ คือคอมพิวเตอร์มันจะรู้จักแค่ศูนย์กับหนึ่งเท่านั้น จึงทำให้มีที่เราเรียนไปในบทที่สองคือภาษา C Python Scratch JavaScript พวกนี้นะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ สองเลยนะคะ ซอฟต์แวร์ประยุกต์ ซอฟต์แวร์ประยุกต์เนี่ย เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้กับงานด้านต่างๆ ใช้กับงานด้านด้านต่างๆ ตามความต้องการของผู้ใช้ จะสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท สองประเภทนะคะ ก็คือซอฟต์แวร์ประยุกต์แบบทั่วไป แบบทั่วไปก็จะเป็นการพิมพ์รายงาน การทำตารางงาน การนำเสนอผลงาน การพิมพ์รายงานใช้อะไรคะ Microsoft Word ทำตารางก็เป็น Microsoft Excel ใช่ไหมคะ ส่วนนำเสนอที่เราเรียน PowerPoint นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ซอฟต์แวร์ประยุกต์เฉพาะงาน เขาก็บอกว่าเป็นการโปรแกรมที่ออกแบบและพัฒนาสำหรับนำไปใช้งานเฉพาะด้านตามความต้องการของผู้ใช้ อย่างเช่น Photoshop พี เอส เอาไว้ตกแต่งรูปใช่ไหมคะ เอ ไอ เอาไว้ดับรูปแบบนี้ค่ะ Dreamweaver เนี่ยก็เป็นซอฟต์แวร์เฉพาะงานนะคะ ที่ที่นักเรียนจะต้องรู้จักนะคะอ่าวันนี้นะคะ จบไปแล้วสำหรับหน่วยที่สามนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้านักเรียนไม่ทันหรือยังไง ให้นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ในหัวข้อไหนที่คุณไม่เข้าใจ หรือเปิดหนังสือ วิทยาการคำนวณ ใน เล่มสีส้มแดงนะคะของนักเรียนชั้นม หนึ่ง เปิดดูศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะหรือจะสืบค้นในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะสำหรับการบ้านวันนี้นะคะเป็นใบงานที่ หนึ่งจุดเก้า เรื่องการจัดการข้อมูลสารสนเทศเดี๋ยวครูจะเอาใบงานตัวนี้นะคะไปโพสต์ไว้ใต้คลิปให้นักเรียนเขียนใส่สมุดให้เรียบร้อยเป็นการจับคู่นะคะให้นักเรียนได้รู้จัก ข้อมูลสารสนเทศการบ้านง่ายๆไม่ยากนะคะถ้าคนใดมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมนักเรียนสามารถ inbox มาถามครูได้เลยภายในกลุ่มห้องเรียนของเรานะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ